ว้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอัดต่อก่อน แนะนำเลยค่ะว่ามันมี
สวัสดีค่ะจะมารีวิว ซุปเปอร์ฮีโร่นะคะ ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะจะมารีวิวซุปเปอร์ฮีโร่นะคะ
โอ้ เอารีวิวเลยค่ะตัวแรกคืออะไรคะ
ตัวแรกคือสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนยกมาให้ เพื่อนๆพี่ๆดูหน่อยค่ะ
นี่
สไปเดอร์แมนมี
สไปเดอร์แมนมีไฟด้วยนะคะ
ไฟด้วยค่ะ
นี่
สไปเดอร์แมนมีรูปร่างหน้าตายังไงคะ
หน้าตาเป็นสีขาวค่ะ
ตาสีขาว
นี้
ต่อไปเป็นตัวอะไรคะ
กัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกา
นี่
ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่มากค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงคะ
หน้าตาเป็นสี ขาวดำกับสีขาว นี่มันจะมีไฟนะคะ
มีไฟอยู่ที่หน้าอกด้วยนะคะ
นี่
ฮีโร่ตัวต่อไปค่ะ ฮีโร่สองตัวผ่านไปนะคะตอนนี้
อันนี้
ฮีโร่ตัวที่สามค่ะ
ถุงฮานอส
ธานอสค่ะ
มีไฟด้วยนะคะ นี่
นี่ไฟด้วย
ไฟมา ไฟมันจะนั่งได้นะคะ
นั่งได้
อุ้ยมันนั่งไม่ได้มันนั่งแต่สองคนได้อะ ขยับให้ขึ้นนั่งก่อน นี่
ฮีโร่สามตัวผ่านไปฮีโร่ตัวที่สี่ว่าไงคะ
ยักษ์เขียวนะคะนี่มันมีไฟด้วยนะคะสีเขียว นี่มันจะมีไฟสีเขียว
โอ้โห ยักษ์เขียว
นี่มันจะมีไฟสีเขียวอ่ะ มันเป็นสีเขียวมันต้องมีไฟสีเขียวด้วยอ่ะ ตัวสีแดงก็มีนะคะ
ฮีโร่ตัวที่ห้าค่ะตัวที่ห้า
มันมีจุด กลมๆนะคะ ถ้ากดตรงนี้มันจะมีปุ่ม นี่มันจะกดให้เป็นสี นี้
โอ้ ซูเปอร์ฮีโร่ทั้งห้าตัวผ่านไปแล้วนะคะ
เอ้า แต่มันนั่งไม่ได้ มันนั่งแบบนี้ไม่ได้อะมันแต่ทำแบบนี้ นี่มันจะมีนั่งได้ มันจะนั่งได้นะคะ นี่นั่งแบบนี้ได้ ตั้งแต่สองคนได้ นั่งคนละแห่ง ตอนนี้ก็เกาะเลย นี่หมดแล้วมีแต่ปืนนะคะปิ้วปิ้วนี่ กันเลย หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้โอโซนด้วยนะคะ บ๊ายบา
<laughs>
ย